สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์พรชนันท์ อุกฤษโชคอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในคำพยากรณ์ของ เดือนสิงหาคมนะคะ ชาวราศีมีนนะคะ ชาวราศีมีนเนี่ย เขาอยู่ในภพวินาศของดวงโลกนะคะก็จะค่อนข้างจะเป็นคนแบบสุขุม เยือกเย็นทำอะไรค่อยๆทำไม่ค่อยจะมีความทุกข์หรอกค่ะ ทำอะไรไปเรื่อยๆนะเป็นคนค่อนข้างจะเป็นคนมีระเบียบ นะคะเก็บความรู้เป็นคนมีความรู้นะคะคิดอะไรใหม่ๆอยู่เสมอเลยชาวราศีมีนนะคะ เขาเป็นคนจะไม่ค่อยเครียดเท่าไหร่ค่ะ นะคะเก็บความรู้เก็บตัวพิถีพิถันพิถีพิถันทำอะไรไม่ค่อยเร็วอ่ะช้าๆแบบมั่นคง นะคะชาวราศีมีนนะคะเป็นแบบนั้น จริงๆเรามาฟังคำพยากรณ์นะคะ ใน ราศีนะคะในแต่ละเดือนเนี่ยก็ดีนะคะทำให้ เราเนี่ย จะทราบว่าในแต่ละเดือนเนี่ยดาวอ่ะโคจรอะไรมาเจอราศีเราบ้างเราควรจะทำอะไรเราควรจะพิจารณาอะไรบ้างนะคะ ควรจะทำใจวางแผนอย่างไรนะคะ แต่ว่า ก็จะบอกว่าที่มาพยากรณ์ชาวราศีเนี่ยค่ะ มันอาจจะแม่นสำหรับคนบางคนหรือไม่แม่นสำหรับคนบางคนก็ได้เพราะว่าเราจะใช้แค่ชาวราศีลัคนาเนี่ยนะเราไม่ได้ใช้นะ ของคนทั่วโลกนะคะที่จะพยากรณ์ชาวราศีแต่ว่าลัคนาเนี่ย สำหรับใช้เวลา คนเนี่ย เกิดนะคะเขาถึงจะใช้ลัคนา นะคะเวลาเกิดก็จะมีความแม่นยำมากกว่าต้องให้ผลพยากรณ์ นะคะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วพูดถึงว่า จริงๆนะคะ การพยากรณ์เนี่ยของอาจารย์เนี่ยใช้ในการพยากรณ์ของดาวบนท้องฟ้าโดยแท้จริงนะคะ ใช้ดาวโคจร ทั้งหมดเลยในท้องฟ้าของดวงดาวในแต่ละเดือนมีดาวอะไรโคจรมาอยู่ราศีอะไรความแม่นยำมันก็ต้องจะมีบ้าง นะคะ จะฝากบอกว่า อาจารย์นะคะสอนโหราศาสตร์ไทย นะคะ เดือนนี้ค่ะเป็นเดือนสุดท้ายของการพยากรณ์โหราศาสตร์ไทยเบื้องต้นนะคะโบราณเป็นโบราณโบราณจริงๆละค่ะโหราศาสตร์ไทยโดยแท้จริงละเดือนหน้าจะเป็นภาคพยากรณ์ละ นะคะสอนด้วยระบบออนไลน์อยู่ไกลแค่ไหนก็สามารถเรียนได้นะคะถ้าท่านใดเนี่ยเรียนโหราศาสตร์และพยากรณ์ไม่ได้เชิญติดต่ออาจารย์ได้ นะคะ ติดต่อได้เลยค่ะ ก่อนอื่นที่จะมาฟังคำพยากรณ์ของชาวราศีมีน นะคะในเดือนสิงหาคมก็ ขอกำลังใจให้อาจารย์พรชนันนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง นะคะให้อาจารย์ด้วย นะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไป แล้วเราก็จะมาเจอกับคำพยากรณ์กันทุกเดือนนะคะ เชิญ ฟังคำพยากรณ์ของชาวราศีมีนได้ค่ะ ชาวราศีมีน คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 มีนาคมถึง 12 เมษายน นะคะชาวราศีเนี่ยไม่เหมือนกับลัคนาราศีนะคะ ลัคนาราศีอะไรเนี่ยเขาจะใช้คำนวณจากเวลาเกิดของแต่ละคน ที่โหรเขาใช้ในการคำนวณนะคะแต่ชาวราศีเนี่ยก็คือเราไม่รู้เวลาเกิดเราก็ใช้รวมเอาของคนทั่วโลกมา ใช้ในการพยากรณ์นะคะก็จะมีส่วน แม่นส่วนหนึ่ง นะคะ ในเดือนสิงหาคมเนี่ยค่ะจะมีดาวย้ายทั้งหมด 5 ดวง นะคะก็คือวันที่ 8 สิงหาคมจะมีดาวศุกร์ย้าย นะย้ายจากราศีเมถุนมาราศีกรกฎซึ่งได้ตำแหน่งเป็นราชาโชค เวลา 23:55 น.วันที่ 9 จะมีดาวอังคารย้าย จากราศีเมษมาราศีพฤษภคือเวลา 4:32 น.นะคะ ดาวเกต จะย้ายจากราศีกุมมามังกร ดาวเกตกับดาวราหูเนี่ยค่ะเขาจะเดินไม่เหมือนกับดาวดวงอื่น ดาวทุกดวงเขาจะเดิน ทวนเข็มนาฬิกาแต่ว่าดาวพระเกตกับราหูเนี่ยก็เดินตามเข็มนาฬิกาโหรเขาเรียกว่าโคจรย้อนจักรนะคะ ฉะนั้นดาวพระเกตเนี่ยก็เลยต้องเดิน จากราศีกุมย้ายมาที่ราศีมังกรในวันที่9นะคะแล้ววันที่17ดาวอาทิตย์จะย้ายจากราศี กรกฎมาราศีสิงห์ซึ่งมาได้ตำแหน่งเป็นเกษตร ดาวพุธ จะย้ายวันที่20เข้าสู่ราศีกันได้ตำแหน่งเป็นเกษตรเวลา 20:05 น.นะคะ ทีนี้ชาวราศีมีนเนี่ยค่ะดาวพฤหัสเขาเป็นเจ้าเรือนพฤหัสเขาก็จะอยู่เห็นไหมเป็นเกษตรอยู่ในตำแหน่งเกษตรของเขาเนี่ยอยู่1ปี แต่ทีนี้ใน1ปีเนี่ยมันจะเกิดเรื่องราวทั้งหมดเหมือนกันมันก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมแต่ในช่วง1ปีเนี่ยชาวราศีมีนเนี่ยก็มีความมั่นคงเริ่มที่จะมีความมั่นคงมากขึ้นละจากที่แล้วมา ใช่ไหมก็จะมาอยู่ในดาวพฤหัสจะได้ตำแหน่งเป็นเจ้าเรือนกัมมะ เรื่องการงานเรื่องอะไรก็แล้วแต่ก็เริ่มเข้าสู่ใน สภาวะดีขึ้นมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือมีความสำเร็จมากขึ้น นะคะแต่พอในปีนี้ดาวพฤหัสเขามาอยู่ในนวางของดาวอังคารไงฮะ ใช่ไหมพฤหัสกับอังคารเป็นดาวคู่และคู่สมพลก็คือโอ้โหมันจะต้องเหนื่อยนะปีนี้ มันจะต้องเหนื่อยถึงจะ สำเร็จ นะปีนี้ ก็จะทำให้เรา มีงานมากขึ้นมีความก้าวหน้าแบบสำเร็จแต่พอมาปีนี้เนี่ยพอมาวันที่9ปั๊บไอ้ดาว เนี่ยดาวอังคารตัวเนี้ย ที่ดาวพฤหัสอยู่ในนวางเขาเนี่ย เขาโคจรมาอยู่ในภพสหัชชะได้ตำแหน่งเป็นอะไรเป็นประ นะคะ เป็นประแบบสุภะ ก็คือว่า ชีวิตของชาวราศีมีนเนี่ยค่ะเขาจะต้องเหน็ดเหนื่อยเหน็ดเหนื่อยกับอะไรเหน็ดเหนื่อยกับ การติดต่อเหน็ดเหนื่อยกับพี่น้องพี่น้องอาจจะ มีปัญหาทำให้เราต้องเครียด นะทำให้เราต้องมีความช่วยเหลือเกี่ยวกับ เรื่องเงิน นะคะเพื่อที่จะ ให้เขาก้าวหน้าขึ้นหรือว่าเมื่อช่วยแล้วเราจะดีขึ้นนะคะเพราะว่าดาวอังคารมาเป็นสุภาสุภาก็ความสำเร็จที่เกิดขึ้นน่ะ ความหมายของดาวอังคาร ดาวอังคารก็คือให้การต่อสู้ นะคะทำอะไรจะต้องมีความอดทนดาวเสาร์ จะต้องมีความอดทนถึงจะได้ลาภผลมาลาภผลที่ได้ได้เกิดจากอะไรฮะ จาก การใช้เวลาเราถึงจะได้มานะคะ ชาวราศีมีนช่วงนี้เป็นอย่างนี้เพราะว่า ชีวิตจากการสุขสบายมาพอได้มาอยู่ในระหว่างอังคารเนี่ยโอ้อังคารก็คือเราจะต้องเหนื่อยเราจะต้องสู้แบบ มีไหวพริบเขาเรียกไหวพริบ นะแข่งขัน กับเขาสู้แข่งขันกับเขาต้องมีไหวพริบในการแข่งขัน นะคะนี่ในเรื่องงานเรื่องเงินเนี่ย ดาวราหูมาอยู่ในภพกดุมภะที่เขาบอกว่าราหูล้วงทรัพย์ราหูค้นทรัพย์ นะคะทีนี้ราหูเข้ามาอยู่ในระหว่างของดาวศุกร์ ซึ่งดาวศุกร์ได้ตำแหน่งจากการที่ล้วงทรัพย์มานานแล้วใน เดือนนี้ น่าจะได้เงินมา บ้างแล้วนะคะเราจะต้องไขว่คว้าเกี่ยวกับเรื่องเงินมาละ นะคะถึงแม้เงินมันหมดไปแต่เราก็ได้ขึ้นมานะแต่ขึ้นมาแบบ เราจะต้องมีการแบ่งปันนะ เราต้องมีการแบ่งปันได้มาจาก การสูญเสียแล้วเราถึงจะได้นะคะ จะได้รับความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ดี นะคะ การเงินมันได้มามันก็ต้องมีส่วนที่จะออกไปก่อน นะเขาเรียกราหูค้นทรัพย์ แล้วราหูเนี่ยเป็นเจ้าเรือนวินาศด้วยเห็นไหม ได้แบบฉับพลันเฉียบพลันเสียแบบฉับพลันเฉียบพลันที่เราคาดไม่ถึงฉะนั้นชาวราศีมีนจริงอาจจะต้องได้เงินมาปั๊บก็จะต้องทำบุญได้เงินมาปั๊บก็จะต้องทำบุญที่เพื่อที่จะแก้ เรื่องดาว นะคะเสร็จแล้วพอมา เนี่ยพอวันที่8ต้นเดือนนี้ดาวศุกร์เขาก็ย้ายมา ได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคละ นะคะ ดาวศุกร์เนี่ยพอกลางเดือนหรืออะไรก็จะดีขึ้นนะคะเราก็จะได้เงินมานะคะได้เงินจากอะไร ได้เงินจาก สิ่งใหม่ๆงานใหม่ๆฮะได้จากบริวารบริวารจะช่วยเหลือเราดีเกี่ยวกับ เรื่องงาน นะบริวารจากทางไกลจะเข้ามาให้ความช่วยเหลือเรา นะคะพอวันที่17ดาวอาทิตย์เขาก็จะย้ายมาได้ตำแหน่งเป็น เกษตรดาวพุธ นะคะวันที่20ปั๊บดาวพุธย้ายละ นะคะพระเกต ดาว พระเกตก็จะย้ายมาอยู่ร่วมกับเสาซึ่งเสาเป็นเจ้าเรือนลาภะ ดาวศุกร์เป็นเจ้าเรือน สหัชชะกับมรณะ เราจะได้เงิน จากทางไกลเอามรณะเราจะได้เงินจากทางไกลพอดาวย้ายแล้วนะคะ ดาวเสาร์เป็นเจ้าเรือนลาภะมีพระเกตเข้ามาร่วมด้วยถ้าคนที่ทำงานเกี่ยวกับ ต่างประเทศนะเกี่ยวกับต้องติดต่อกับคนต่างประเทศการงานจะต้องมีการเดินทางอย่างเงี้ยจะดีค่ะจะได้จากเทคโนโลยีใหม่ๆด้วยนะคะก็คือมันจะต้องมีการโปรโมทอะไรออกไป อันนี้ นะคะ ในเรื่องความรัก นะคะความรักเนี่ยของชาวราศีมีนเนี่ยเพราะว่าดาวพุธเนี่ยได้ตำแหน่งเป็น อุดมเขาเรียกอุดมนละอุดมเกณฑ์ นะ แต่เข้ามาอยู่ในนวางของดาวเสาร์ไงฮะเสาร์ตอนนี้มาเป็นลูกพิษแต่จริงๆเนี่ย จะได้เงินจากเพศตรงข้ามจากคู่จากหุ้นส่วน นะคะ เพราะว่าเดินทางแล้วจะ ได้ลาภเห็นไหมมันจะมีดาวเสาร์ นะคะ จะได้ลาภแต่พอเราได้มาแล้วอ่ะเราต้องมีการจ่ายกับคนแก่คนสูงอายุคนแก่ซึ่งมันเป็นภาระ ให้เรา นะในเรื่องลาภผลหรืออีกอย่างหนึ่งเราจะได้ลาภจากคนสูงอายุคนแก่ นะคะ เป็นผู้หญิง คนแก่คนสูงอายุเราก็จะต้องมีความระมัดระวังดูแลท่านให้ดี นะคะ จริงๆชาวราศีมีนเนี่ยควรจะ ไปทำบุญลงศพนะคะทำบุญให้กับคนพิการ เนี่ยค่ะจะส่งผลให้งานเราดีขึ้นนะคะ เนี่ยค่ะเพราะว่าดาวเขาไอ้ดาวเสาร์ตัวนี้เข้ามาเป็นลาภะก็คือคนแก่คนสูงอายุ นะคะดาวพระเกตเนี่ยลักษณะเหมือนกับคนพิการคนที่มีปัญหาพิการคนแก่พิการอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะ ส่งผลทำให้เราดีขึ้นนะคะหรือว่า ทำบุญสร้างพระพุทธรูปประจำวันของเรา นะคะเข้าวัด ทำบุญด้วยสบงจีวรอะไรอย่างเงี้ยทำจิตให้สงบ นะคะแล้วก็ทุกอย่าง จะดีขึ้นนะคะก็จบคำพยากรณ์ของชาว ราศีมีน ของเดือนสิงหาคม นะคะ